สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี อี พี ที่สามร้อยเอ่อขอไปค่ะสี่ร้อยสามสิบห้าค่ะประจำเช้าวันศุกร์ที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขา เช้านี้หนึ่งชุดนะคะพี่ขาสามสิบรายการนะคะรายการที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดเปิดรายการละสามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบเป็นรายการพิเศษนะคะพี่พี่ขาส่งฟรีมีปลายทางนะคะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ โทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆขา ก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องรพีค่ะหนึ่งวันมาสองรอบนะคะรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าค่ะเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะเป็นสมเด็จเก่า ด้านหลังมีตรายางค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จวัดเกตค่ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ รายการที่สี่เป็นพระผงกระดูกผีค่ะ พระผงกระดูกผีนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ ห้าเป็นพระพุทธหลวงพ่อเนียมค่ะ พระพุทธหลวงพ่อเนียมนะคะ หก เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ห่วงเชื่อมนะคะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ เหรียญฉลุหลวงพ่ออี สองสี่เจ็ดสาม ห่วงเชื่อมนะคะ เปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทค่ะ เจ็ดจะเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนค่ะ เหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะ สามร้อยบาทค่ะ แปดเป็นรูปหล่อพ่อเงินค่ะ เก้าจะเป็นรูปหล่อพ่อเงินค่ะ สิบจะเป็นพระผง พิมพ์สี่เหลี่ยม นะคะพี่ขาพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยมคุณแม่บุญเรือนนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ สิบเอ็ดพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ฝั่งตะกรุดด้านล่างนะคะ มีเกศาค่ะ ด้านหลังมียันนะคะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ เปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทค่ะ สิบสองเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ สองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ สิบสามเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ พ่อเดิมห่วงเชื่อมนะคะ แล้วก็เลี่ยมขอบอีกทีค่ะ เป็นเหรียญรูปไข่เหรียญเก่าสภาพใช้เลยค่ะ สองสี่แปดสองวัดหนองโพค่ะ สิบสี่เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตค่ะ สองสี่หกเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตค่ะ สิบห้านางพญาค่ะ สิบหกผงสุพรรณค่ะ พระผงสุพรรณเก่านะคะ สิบเจ็ดพระรอดค่ะ สิบแปดพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ สิบเก้าจอบใหญ่ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ขา สามร้อยบาทนะคะ ยี่สิบจอบเล็กค่ะ เป็นสองหน้าแบบนี้นะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินเป็นสองหน้านะคะ ยี่สิบเอ็ดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ ยี่สิบสองเหรียญหลวงปู่สุข เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ สองสี่หกหกนะคะพี่ขาสองหน้านะคะ ยี่สิบสามซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอเนื้อดินเก่านะคะ ยี่สิบสี่พระขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกค่ะ ยี่สิบห้า พระขุดสาเล็กหลวงปู่เผือกค่ะ ยี่สิบหก เป็นขุนแผนเคลือบค่ะ ยี่สิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ยี่สิบแปด เป็นเหรียญแม่ย่าค่ะ เหรียญแม่ย่าโมท้าวสุรนารีค่ะ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยรายการพิเศษนะคะ พ่อฉุย อ่า พ่อฉุยสองสี่หกเจ็ดค่ะ เลี่ยมขอบเงินแบบนี้เลยค่ะ เปิดให้พี่ๆที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขารายการพิเศษเหรียญหลวงพ่อฉุยเลี่ยมขอบเงินนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบค่ะ เป็นสมเด็จขาโต๊ะ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ ด้านหลังจะเป็นฝังข้าวสารหินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เปิดให้พี่ๆที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขารายการพิเศษยี่สิบเก้ากับสามสิบ เจ็ดร้อยบาทนะคะ โอเคค่ะพี่ขาน้องรพีลงครบทุกสามสิบรายการแล้ว โทรทักไลน์ได้เลยนะพี่นะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเช้านี้ สวัสดีค่ะ